คนต่อไปครับ
ถ้าเพื่อนผมเป็นเกย์แล้วผมจะทำยังไงดีครับ แล้วก็
เพื่อนเป็นเกย์อะไรนะเกย์ king เกย์ queen หรือเกย์เฉยๆหรือเกเร
เกย์คิงครับผม
เกย์ king โอเคครับผมถามแล้วแล้วยังไงนะครับ
มีคิงครับ แล้วถ้ามีเกย์หรือว่าหรือกระเทยครับมาชอบผมแล้วผมไม่ชอบเขาผมจะปฏิเสธเขายังไงอะครับ ที่ดีที่สุด
ไม่ไม่กล้าจะตอบน้องตรงไปตรงมาว่าพวกเกย์ในเวลาเขาจะไปชอบใครเนี่ยเขามีสิ่งที่เขาเรียกว่าแรงดึงดูดนะครับคนเกย์เขาเรียกว่าเกด้าเหมือนเรดาร์ใช่ไหมมันวิ่งไปหาคนนี้เลยแสดงว่าเขามองแล้วว่ามีท่าทีจะปฏิพัทธ์เขาได้ นะครับในสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นแต่บอกสมัยนี้เนี่ยดูยากสมัยนี้ที่ดูยากเพราะอะไรครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกพวก metrosexual หรือว่าผู้ชายเจ้าสำอางผู้ชายเมืองหลวงพวกที่แต่งหน้าแต่งตาอะไรต่างๆดีบางทีท่าทางสำอางเลยแต่ถ้าเกิดเจอพวกผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันกลุ่มนี้ไม่เล่นด้วยครับเพราะว่าเป็นพวกเจ้าชู้ ทีนี้ปัญหามันจึงมีอยู่ว่าเวลาผู้ชายเข้ามาชอบเราจะทำยังไงนะครับเราก็ต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบนี่ปัญหาคือถ้าเราชอบก็คงไม่มาถามใช่ไหมครับ พอเราไม่ชอบเราทำไงเราก็บอกเขาตรงไปตรงมาว่าคุณคุณผมมันไม่พวกชอบผู้ชายผมชอบผู้หญิง และทางที่ดีเราก็พยายามหาเพื่อนผู้หญิงมาเป็นเกราะกำบังเราให้เห็นว่าฉันชอบเพศตรงข้ามนะแต่ก็ยังคบกับเขาได้นะครับอยากจะฝากน้องๆว่าไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายรักผู้ชายหรือผู้ชายรักผู้หญิงถ้าเขาเป็นคนดีสังคมก็ทำงานดีเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีต่อสังคมเรายังต้องนับเขาเป็นเพื่อนด้วยนะครับเพราะพวกนั้นเขาเรียกว่ารสนิยมส่วนตัว ส่วนจะเลียนแบบหรือไม่เลียนแบบก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องอย่าอยู่เขาสองต่อสองเหมือนกันนะอ่า